ครับสวัสดีครับวันนี้ครับร้านปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีงานเหล็กมานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับ เป็นจานลากนะครับอ่าจานลากนะครับ เล่นได้ทั้งหน้าสี่หน้าลายเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเล่นได้เล่นได้ทั้งหน้าสี่หน้าลายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่น หน้าลายให้ดูเอ้ยหน้าสี่ดูก่อนนะครับอ่าการเล่นนะครับก็คือเล่นเหมือนสไลด์นะครับเราจะเอาอะไรก็สไลด์มาปุ๊บนี่นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับสไลด์มาก็เป็นห้ายิงก็จะเป็นสอง ครับ นี่ ยกข้ออ่อนๆหน่อยนะครับ ก็สไลด์เอาอะไรก็สไลด์ไปนะครับ นี่ ยกยกประมาณนี้ ยกข้ออ่อนๆหน่อยนี่ครับมียกประมาณนี้จะเอาอะไรก็ลาก ลากมาแล้วก็ยกได้เลยเล่นเล่นเหมือนสไลด์ทั่วไปนะครับเล่นเหมือนสไลด์ทั่วไป ต่อไปจะเล่นหน้าลายให้ดูนะครับอ่าต่อไปนะครับ อ่านี่ผมยกมาเป็นเอี่ยวก่อนนะครับสมมติว่าหน้าลายต่อไปเราจะเอาเป็น ต่อไปเราจะเอาเป็น ห้าแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บยกมาเป็นห้า อ่านี่ครับ นี้เป็นหก ผมมีให้ลูกค้าสี่จุดนะครับ ลูกค้าสี่จุดไม่ต้องไปนั่งมีจุดลากตรงนี้ไม่ต้องมีจุดลากนี้ไม่ต้องคือลูกค้าลากได้เลยนี่ นี่ครับ จะเอาอะไรลากมาเลยอย่างเดียว นี่ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องต้องผ่านจุดนี้ตลอดไม่จำเป็นผ่านนี้ก็ได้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  สี่จุดในใบเดียวนะครับไม่ต้องหมุนจาน จานวางเฉยๆแค่หมุนลูกแล้วก็ลากเข้าหาจบ เนี่ยครับ เนี่ยแค่หมุนมาปุ๊บแล้วก็ลากจบ กลับมาเหมือนเดิม เนี่ยเราเอางี้ก็ได้ปุ๊บกลับมาเนี่ยครับ จุดเดิมแค่หมุนลูก จานไม่ต้องหมุนจะหมุนจานด้วยก็ได้จะลอกอะไรก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับตัวนี้เล่นได้ดีมากสำหรับหน้าสี่หน้าลายเล่นได้หน้าลายดีมากไม่ต้องรอแกนนะครับ ไม่ต้องรอแกนคือขึ้นอะไรมาปุ๊บฟันเลย เนี่ยฟันมาปุ๊บอ้าวมาอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บ ยก ต้องยกแบบว่า ให้ข้อมันนี่หน่อยตึงๆหน่อยครับเนี่ยครับ ยกอ่อนๆหน่อย ซ้อมนิดนึงจำได้เล่นได้แน่นอนนะครับ เนี่ยพี่ลากอันไหนมาก็ได้ เนี่ย ไม่ต้องรอแกน เล่นได้หมดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เรายกเราต้องยกแบบว่าให้ข้อเสมอเสมอยกตรงๆไม่ต้องแรงมากนะครับ ยกแค่กลางๆพอ จะเอาอะไรมีสี่จุดในใบเดียว พี่ไม่ต้องหมุนจานนะครับ พี่แค่หมุนลูกแล้วก็แค่ลากออกมา คือจานลากครับ แค่ลากออกมาปุ๊บ หน้าลายดีมาก เพราะว่าไม่ต้องหมุนจาน ไม่ต้องรอแกนนะครับ ไม่มีแกนไร้แกน ถ้าสนใจนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมาเม็ดงานให้สามเม็ดเลย เม็ดงานสามเม็ด ประกอบสามเม็ดนะครับ ชุดหนึ่งหกเม็ด ประมาณนี้หกเม็ด มีมาร์กจุดไว้ให้ ถ้าเล่นไม่เป็น เดี๋ยวผมมีคลิปสอนตัวตัวให้นะครับ การเล่นนะครับ มีคลิปสอนให้ตัวตัว ตูดจานสวยๆนะครับ นี่นะครับ ดูตูดจานนะครับ ตูดจานเรางานสวยอยู่แล้วนะครับ ตูดวัดดวงนะครับ นี่ ถ้าเกิดลูกค้านะครับ สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ทางร้านนะครับ ปอพาโชคนะครับ ขอบคุณครับ